กลับมาเจาะประเด็นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับช่วงที่ 2 ยังคงพูดคุยในเรื่องของการเตรียมความพร้อมกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ 2015 กับสำนักการจราจรและขนส่งนะครับ ไปถามต่อนะครับในพื้นที่ตั้งแต่เริ่มต้น ที่มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาสำนักการจราจรและขนส่งดำเนินการอะไรไปบ้างครับ
ครับก็อย่างที่เรียนไป ในช่วงแรกแล้ว
ครับ
นะครับก็ในเรื่องของการ ปรับปรุงกายภาพ ให้มีถนนให้มีความสวยงามหรือถอนไวนิลนะครับ
ครับ
ถอดหลักหมุดนะครับอันนี้จะมีภาพ ไม่ทราบจะดูได้ไหม ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา ก็จะเป็นในเรื่องของ ขีดสีตีเส้นนะครับแล้วก็ที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับ
ในเรื่องของ ติดตั้งกล้อง CCTV ปรับมุมกล้องใหม่ติดตั้งป้ายแสดงระยะทาง
ครับ
นะป้ายแสดงระยะทางก็คล้ายๆ
เดี๋ยวให้
จะเป็นรูปแบบ
คุณผู้ชมดูอันนี้คือ
อันนี้ป้ายบอกทิศทาง
ป้ายบอกทาง อันนี้คือป้ายจริงที่เราลงไปติดแล้ว
นะ วันนั้นถ้าท่านไปก็ ดูสังเกตจากป้ายตรงนี้ที่จะเป็น
ครับ
ลักษณะนี้ครับอันนี้เป็นรูปแบบเดิมซึ่งเราเคยติดตั้งแล้วก็มีการ ปรับปรุงนะให้เห็นเด่นชัดว่าเป็น
ครับ
Bike for Mom นะก็จะเป็นรูปนี้ นะครับ
ก็มีป้ายบอกลักษณะต่างๆถ้าเกิดว่า ขับไป แล้วก็ไปเจอป้ายลักษณะนี้
ครับ
ก็บ่งบอกได้เลยว่าจะต้องไปในทิศทางไหนแล้วก็
ฮะ
มีการถนนเป็นรูปอะไรข้างหน้านะครับก็ทางตันหรือว่าทางแยก
ตามทางแยกนะ
ครับ
แล้วจะมีจุดหนึ่งก็คือ ป้ายลักษณะนี้นะครับเนี่ยที่เรียนให้ทราบว่าจะมีหลักกิโลเมตรบอก ถ้าเราปั่นถึงตรงกิโลเมตรไหน
ครับ
ถ้าท่านอยู่ตรงนั้นจะนัดใครหรืออะไรก็ หรือมีเหตุร้ายอะไรตรงไหนมีเหตุอะไรตรงไหนก็ท่านก็บอกหลักกิโลเมตร
ครับ อันนี้เราดูหลักยังไงครับเราวางไว้ยังไงบ้าง
เจ้าที่ก็จะไปหาที่จุดนั้น เนี่ย ก็อยู่ตามริมขอบฟุตบาทเลย
ตามจุด ครับ
นะตรงนี้ก็จะเป็นหลัก ให้ท่านตรงไปนะตอนนี้ท่านอยู่ที่ 40.5 กิโลเมตรแล้วใกล้เส้นชัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยไกลๆจะเห็นลักษณะนี้หมดฮะตรงนี้
ทุกคนที่ปั่นจะเห็นแบบนี้หมด ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นป้ายที่เข้าไป ดำเนินการในพื้นที่
ไปฮะ
นอกจากป้ายแล้วมีอะไรอีกครับ
ก็จะมีเรื่องของการ
อันนี้อ๋อนี่คือภาพจริงอันนี้โชว์ภาพจริง
นี่ ภาพจริงฮะโชว์ภาพจริง
ให้คุณผู้ชมได้ดูสักนิดหนึ่ง
นะแต่อยู่ในเส้นทางที่เราติดตั้งแล้ว
นะครับ บางคนอาจจะยังไม่เห็น
ครับผมเห็นไหม
ครับ อันนี้ก็คือป้ายจริงแล้วก็เป็นการลงไปติดตั้งของเจ้าหน้าที่
ป้ายจริง ครับผม
นะครับ
ครับอันนี้เป็นป้ายคงทนถาวรนะครับ
ครับ
ไม่มีอันตรายใดๆแล้วก็จะอยู่เพราะว่าคนจำนวนมากถ้าเราติดป้ายแล้วไม่มั่นคงเดี๋ยวก็จะ
อันนี้ลักษณะของการทำก็คือเอาปูนลงไป
สูญหายไป เหมือนติดตั้ง ป้ายจราจร
ทั่วไป
เลยครับ
ครับ
เราปรับเอาป้ายจราจรมาทำ
ก็เรียกได้ว่ามีความคงทนแข็งแรง
นี่ทาสีผู้บริหารก็ไปตรวจสอบท่านผู้ว่าไปตรวจดู
อืม ครับ ท่านผู้ว่าก็ได้ลงไปทาสีด้วย
นะครับมาช่วยกันทาสีด้วยเลย กิจกรรมวันนี้ก็ กรุงเทพท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราช
ครับ อันนี้คือสภาพถนนที่บอกว่าไปทำใหม่ขีดสีตีเส้น
ครับผมอันนี้ขอบคันหินทางเท้านะครับนี่ถนน
ก็จะเป็นลักษณะใหม่ ครับ อันนี้คืออนุสาวรีย์
นี่ อนุสาวรีย์นะฮะ ชัดเจน
ก็จะเห็นว่ามีการแบ่งเส้นชัดเจน
ครับผม
แล้วก็ถนนสะอาดนะครับทำความสะอาด
แบ่งเส้นชัดเจนถนน ในเวลากลางคืนนี่ก็ ชัดเจนนะครับ
ครับ
พื้นทางนะครับ นี่ศาลาที่พักผู้โดยสารเราก็
ครับ
ทำความสะอาด นะครับ
นี่คือไปปรับปรุงใหม่หมดเลยตลอดเส้นทาง
ครับต่อเส้นทาง
43 กิโล
ครับ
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 เพื่อที่จะบางทีอาจจะมีคนเหนื่อยนะครับไปพักได้
พักได้ตามทางนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้เสร็จแล้ว
อันนี้นะ
โอ้สะอาดเลยนะครับ
ทำให้สะอาดสวยงามนะครับคือทำตลอดเวลาจนถึงงานนะครับ
ครับ
จริงๆเราก็บำรุงรักษากันตลอดปีอยู่แล้ว นะครับ
ครับก็เข้าไปทำความสะอาดเรียกว่าปรับปรุงในเส้นทาง ทั้งหมดเลยเพื่อให้เกิดความสวยงาม
ทั้งนี้เราก็ประสานกับหน่วยงานอื่นๆอย่างเมื่อกี้
นอก ครับ
ตอนเมื่อกี้ที่ในช่วงแรกที่บอกท่อระบายน้ำอะไรเงี้ย
อืม
ที่ต้องทำให้ราบเรียบ
ครับ
ถึงระบายน้ำแล้วก็ยังต้อง ป้องกันน้ำท่วมด้วยนะ เวลาเกิดวันนั้นฝนลงมา
อืม
แล้วก็การป้องกันน้ำท่วมบริเวณนั้นสำนักการระบายน้ำก็ไปอยู่ในตามจุดต่างๆนะเพื่อให้การระบายโดยเร็วไม่ให้มีน้ำขังเพราะน้ำขังก็จะเป็นอุปสรรคต่อการ
ครับ
ขี่จักรยาน
ครับ
ครับ
เรื่องฝาท่อระบายน้ำนี่ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ
ครับ
เราดำเนินการยังไงตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ก็ยกขอบมาก็ต้องประสานกับทาง พวกทำผิวจราจร ระดับไหนก็ยกมาให้ราบเรียบ วิ่งแล้วไม่สะดุด
ครับ
แล้วทางเท้าก็เหมือนกันทางเท้าผู้ที่มารับเสด็จ ก็ จะได้ อยู่บนทางเท้าที่ราบเรียบแล้วก็ไม่สะดุด หกล้มเพราะว่าคนจำนวนมาก การดูแลความปลอดภัยเนี่ยตลอดเส้นทางสำนักเทศกิจเมื่อวานนี้ก็คงจะ
ครับ อืม
ก็ร่วมกับทางตำรวจทหาร ก็มีกำลังเข้าไปเสริม
ครับ
นะครับ จุดบริการแพทย์นะสำนักกรุงเทพมหานครมีสำนักการแพทย์สำนักอนามัย นะ สุนัขจับสุนัขบริเวณโดยรอบเพราะถ้า มีสุนัขวิ่งมา <laughs> แล้วขี่จักรยานมาแล้วมีสุนัขตัดหน้าก็คงจะมีเรื่องก็คงจะ
ล้มได้
จับสุนัข ไปก่อนดูแลสุนัขด้วยนะครับ
ครับ
นะ
ในส่วน
ในเรื่อง
พี่น้องต่างจังหวัดนะครับท่านรองที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมในกรุงเทพอาจจะได้ลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ไว้
ครับผม
เข้ามาเขาจะสมมุติเขาขับรถมาเราจะไปจอดที่ไหนยังไงครับมีการเตรียมไหมครับเรื่องนี้
ครับก็มีนะมีจุดจอดที่ ได้ประชาสัมพันธ์ไปบ้างแล้วเนี่ยในจุดจอด
ครับ
ในหน่วยราชการต่างๆกรมทหารก็มีนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียด
อืม
อันนี้ก็จะมี พอดีรายละเอียดมากนะ ก็มีที่จอดรถอยู่ ที่ สนามกีฬากองทัพบก
ครับ
สโมสรทัพบก นะครับ มีทั้ง นะครับ บริเวณลานพระราชวังดุสิตก็มีนะครับ
ครับ
ที่จอดรถ นะครับ มีทั้งหมด 6,100 คันก็จะแบ่งเป็น
ลานพระราชวังดุสิต
ทั้งสนามหลวงธรรมศาสตร์ ลานคนเมืองของกทม
อืม
นะครับ โรงเรียนการข่าวอันนี้200
ครับ
คัน
ครับ
ที่จอดรถบางลำพูก็200 คัน นะครับ สวนพระราม 8ทางฝั่งนู้นนะฮะ บางท่านมาจอดไกลหน่อยก็ได้แล้วขี่จักรยานเข้ามา หรือจะขี่จักรยานมาจากบ้านเลยก็ได้ถ้า ผมว่าขี่จักรยานดีกว่า
อืม
มาจากบ้านมาจาก ท่านอยู่ไกลๆก็มาเลยฮะก็มีเวลาพองานกว่าจะเริ่มก็บ่าย
ครับ
3ใช่ไหม
อืม
ท่านขี่จักรยานมาท่านจะสะดวกกว่า
ครับ
ที่จะเอารถมา อันนี้ต่อด้วยเรื่องที่จอดรถคร่าวๆก่อนนะฮะ
ครับแต่ว่าในที่จอดรถก็มีการเตรียม
เร็วๆเพราะว่ามีจำนวนมากเลยนะ
ก็คือมีการจัดเตรียมไว้หลายสถานที่
เนี่ย จัดเตรียมหลายสถานที่เลย
แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ไว้แล้วส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
ครับครับ
ในส่วนของการอำนวยการจราจรนะครับท่านรองในพื้นที่ตลอดเส้นทางเห็นบอกว่าเมื่อขบวนเคลื่อนไปก็จะมีการปิดการจราจรเป็นระยะระยะด้วย
คงปิดมีปิดก่อนนะตามระยะ
ครับ
มีในรายการก็มีบอกแล้วว่า
ครับ
ปิดกี่โมงนะมันจะมีทั้งปิดตั้งแต่9 โมง ถึง3 ทุ่มเลย
อืม
นะฮะ ในเส้น รอบพระราชวังดุสิต
ครับ
เช่นจะมีทั้งของลาดดำเนินกลางลาดดำเนินนอก
ขออนุญาตโชว์แผนที่นิดนึงครับ
ครับอันนี้เป็นแผนที่รวบรวมไว้ อันนี้ เป็นเบื้องต้น
ไอ้เส้นสีแดงๆคือการปิดการจราจรถูกไหมครับ
ใช่ครับตั้งแต่9 นาฬิกา
ครับ
นะครับ ถ้าเส้นสีส้มนี่
โอเค
อยู่ในแผ่นเดียวเนี่ย
เดี๋ยวให้ท่านลองอธิบายเพิ่มเติมให้เราภาพอยู่ที่จอภาพแล้วขณะนี้ครับ
ภาพอยู่ที่จอนะ เส้นสีส้มนี่ก็จะเป็นปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึง3
อืม
ทุ่ม
ครับ
นะ ที่ออกมาสีชมพูนิดนึงจางๆนะฮะ สีชมพูจางๆอันนี้ก็ เป็น เป็นเส้นที่ต่อเนื่องแต่ว่า
ครับ
เพื่อปัดการจราจรออกไป
อืม
นะฮะรอบๆนั้นอยู่ตรงแถว
ก็จะอยู่ทางด้านบนๆแถว
บนนะ บนครับ
แถวถนน
ประชาชื่นนะงามวงวาน
ครับ อืม
แล้วก็พหลโยธินส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับพหลโยธินในช่วงที่ ห้าแยกลาดพร้าวอะไรตรงนั้นนะฮะนะ
ครับอืม
ครับ ก็ ส่วน อื่นๆ
ก็ไม่น่ามีอะไร
ก็มีจุดเลี่ยงแล้วก็มีจุดเลี่ยง
ครับ
โดยรอบเนี่ย จุดเลี่ยงโดยรอบก็จะมีเลี่ยงวิภาวดี เลี่ยง
อืม
นะในภาพ อาจจะมีรายละเอียดข้างล่างอีก
ในภาพจุดเหลืองๆนี่คือ เลี่ยงถนนที่ เราจะเลี่ยงได้ใช่ไหม
A B C เนี่ย
ครับ
A B C D ข้างล่างเนี่ย
อื
A B C D E F เนี่ย
ม
จุดที่เสนอแนะเลี่ยงได้
ครับแล้วก็จุดที่เห็นเป็นกลมๆเป็นเลขๆนี่ก็คือจุดที่ขึ้นลงทางพิเศษ
ครับ เน้นทางด่วน
อืม ครับ ก็เรียกได้ว่าสรุปภาพรวมก็คือจะปิดที่บริเวณพระลานพระราชวังดุสิตโดยรอบ
โดยรอบ
ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา
ครับผมครับ
จากนั้นก็จะผ่านไปตลอดเส้นทางก็จะเป็นตัวสีส้มอย่างที่ท่านรองบอกไปก็คือ
ครับครับ
ปิดเป็นช่วงเวลา
เป็นช่วงเวลาเพราะว่า
พอผ่านไปก็เปิด
ผ่านไปก็แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ต้องรอกลับอยู่ดี
อืม
แต่ว่าช่วงที่จะไปยังไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะปิดช้าหน่อย มีเที่ยงวัน นะครับ
ครับ
เที่ยงวัน
วันที่ซ้อมวันที่2สิงหาคมภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับมีปัญหาอะไรไหมครับ
ก็ที่ไปซ้อมพอดีท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ไป นั่นด้วยผมก็ไปได้ร่วมไปด้วยก็ ดูแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
ครับ
เพราะตอนนั้นงานก็ยังไม่เสร็จ 100%
อืม
แต่ก็อยู่ ในเกณฑ์ที่ว่า ก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนคนปั่นจักรยานวันนั้นต้องพึงระวังเกี่ยวกับการใช้ถนน ควรจะระวังอะไรเป็นพิเศษครับ
ถ้าท่านขี่จักรยานมาเอาถ้ามาจากบ้านเลยเนี่ย เราจะมีทาง ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ก็ท่านได้ มีการประชุมหัวหน้าหน่วยงานต่างๆรวมท่านปลัดด้วยท่านปลัดด้วย
ครับ อืม
ก็ให้ทั้ง50เขต แล้วก็ทุกสำนัก ในวันงาน ก็ให้เจ้าที่มาปฏิบัติเหมือนมาปฏิบัติหน้าที่มาร่วมงาน
ครับ
นะครับเหมือนมาปฏิบัติหน้าที่ แล้วเขตที่อยู่ภายนอกเนี่ย ที่ว่าไม่ได้อยู่ในเขตของในเส้นทางเนี่ย แต่ก็จะมีประชาชนจากเขตของท่านขี่จักรยานมา
อืม
เขตต่างๆก็ช่วยดูแล ความระเบียบเรียบร้อยความปลอดภัยให้กับผู้ที่ปั่นจักรยานมาจากโดยรอบ
ครับ
ทั่วกรุงเทพมหานครด้วย
นี่คือการเตรียมความพร้อมทั้งหมดแล้วก็ในเส้นทางจักรยานที่มีการปรับปรุงไปเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาคุยกันต่อว่าเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วนะครับช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวที่เราได้พูดกันในเบรก2นะครับก็คือเส้นทางจักรยานต่างๆที่มีทั้งป้ายบอกทางที่ไปติดตั้งเอาไว้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับรวมไปถึงแผนที่เส้นทางที่มีการปิดการจราจรนะครับก็อย่างที่ท่านรองบอกไปปิดช่วงไหนบ้างแล้วก็ช่วงไหนไม่ปิดบ้างได้รู้กันไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อเรื่องของการความพร้อมนะครับขณะนี้ไปถึงไหนแล้วและยังมีส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่องหรือเปล่าพักสักครู่ช่วงหน้ามาเจาะประเด็นต่อครับ
ครับ